ไม่รู้จะไปไหนกันเหมือนกันครับเขาค้ออ๋อเดี๋ยวว่าจะขึ้นไปตรงไปรษณีย์ครับดูดิว่าสวยขนาดไหนไปรษณีย์อยากจะไปนู่นไปนี่แต่ไม่มีแรงจะขี่รถแล้ว <laughs> ท้อใจ แต่เราจุดไม่ได้เพราะว่าคนเยอะมาก
ใครที่จะปักธูปเลขมง
สวัสดีครับทุกคนครับ JAKKRID Channel ครับวันนี้นี่ต่อจากคลิปดูดนตรีที่เคกริเวอร์รีสอร์ท เราก็มากันที่เขาค้อนี่ครับ บรรยากาศอำเภอเขาค้อ อันนี้คือจุดชมวิวสุดยอด ไม่เอาครับ ไม่มีตังค์แล้วนี่มากับมอเตอร์ไซค์ โอเคครับเราก็น่าจะไปไหนกันไม่รู้จะไปไหนกันเหมือนกันครับแต่ตรงไปรษณีย์โคตรสวย อาจจะขึ้นไปดูบนไปรษณีย์สักนิดนึงเพราะว่าแม่งสวยจัดแล้วก็น่าจะไปวัดป่าคาสามัคคีครับไหว้ท้าวเวสสุวรรณโอเคครับไปเดี๋ยวเราชมครับ แล้วเราก็ยังอยู่ตรงนี้กันที่เดิมครับเดี๋ยวจะไปดูนี่ดูฝน ฝนหรือเปล่าไม่รู้ไหนดู นี่เห็นไหม
เติม ไม่น่าทัน
โอเคครับ ไปกันดีกว่าครับอ๋อเดี๋ยวว่าจะขึ้นไปตรงไปรษณีย์ครับดูดิว่าสวยขนาดไหนไปรษณีย์ go เรียบร้อยครับถึงครับไปรษณีย์ นี่ อยากให้ดูบรรยากาศครับก็แบบเขาแบบมานอนกันด้วยมานอนกันได้ มีของขายด้วย ก็เห็นอีกมุมหนึ่งของอำเภอเขาค้อเมื่อกี้ตรงจุดชมวิวครับเมื่อกี้เห็นอีกมุมหนึ่งอันนี้ก็คือมุมแบบอีกวิวนึงอ่ะ ก็คือเนี่ยถ้าเราเห็นจากตรงเนี้ยก็คือจะเป็น จุดชมวิวที่เราผ่านมาจะมองไปเห็นตรงนู้น อันนี้คือเราจะเห็นตรงนู้นนะครับหลังเขาไปอีกนี่ครับก็คือบรรยากาศที่ไปรษณีย์เขาค้อครับโอเคครับไปไหนกันต่อเดี๋ยวก็ว่ากันครับ โอเคครับไปเดินทางกันต่อครับไปไหน
ไปท้าวเวสสุวรรณครับ วัดป่า
นี่วัดป่าคาสามัคคีโอเคครับไปเจอกันครับวัดป่า พอดีเลย เปิดกล้องปุ๊บ โอเคครับ อยู่วัดป่าคาสามัคคีแล้วครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปทำบุญครับ โอ้ย โคตรเมื่อย ก็จะกลับบ้านแล้ว อยากจะไปนู่นไปนี่ แต่ไม่มีแรงจะขี่รถแล้ว <laughs> ท้อใจ โอเคครับ ไปเดี๋ยวดูบรรยากาศของวัดป่าคาสามัคคีเลยครับ จะเป็นยังไง สวยขนาดไหน ไม่เคยมาด้วยครั้งแรกเลย โอเคครับ ไป
ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยไม่ทุกข์ไม่ยากไม่ลำบากตลอดไป
โอเคครับเข้ามาในวัดแล้วก็ เดี๋ยวเข้าไปขอพรครับ มีเงินสดไหมเนี่ย
มีอยู่มีกินเหลือกินเหลือ
เฮ้
มีเป็นแสนอะ
ใช้พระอาจารย์เองใน
ฮะ
กดมาเกือบสองกดมาเกือบแสนกว่าเมื่อกี้
นามเจ้าว่า ก็ขอเรียนเชิญสเห็นแล้วบอก
ท้าวเวสสุวรรณด้านนี้
ได้มาแล้วครับ
เห็นแล้ว
เลยนะคะ ปัจจัยใส่ตู้ได้เลยค่ะหนึ่งชุดต่อหนึ่งท่านค่ะร่วม
อยู่บ้านนางซุนเนี่ย
ไปไงต่อ
ทำบุญด้วยกันเลยนะคะ
รวยๆหลายนะ
ห้องเดียวกูเลย
ก็แจ้งให้ญาติโยมทุกท่านได้รู้ได้ทราบได้บุญกุศลร่วมกันขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณ
โอเคครับ เดี๋ยวไปจุดธูปก่อน เรียบร้อยครับ ไหว้เรียบร้อย เหลือแค่เขียน เขาให้จะให้เขียนอันนี้ แล้วก็จุดที่เป็นเลขครับ ให้จุด แล้วเราจุดไม่ได้ เพราะว่าคนเยอะมาก
ใครที่จะปักธูปเลขมง มา ยื่นมือมาเวสสะพุทธะเวสสะพุทธะนะโมพุทธายะนะมะปะวันตุเมรวยกำมือแม่
เรียบร้อยครับ โอเค ขอ
กำมือเขา
ลงสตอรี่แป๊บ เรียบร้อยครับจบ
เบียอยู่
สิ้นภารกิจของเราครับในการมา
กำเอากันยังเบียจะได้
ภูทับเบิกเอ้ย เขาค้อ
เวสสะโมพุทธายะนะมะปะทานิมิติปิโนโมพุทโธสิทธิกิจจังอรหังพุทโธนะมะมาจหาเทลาภิราภาภะวันตุเมรวย
อันนี้คือเราไม่ได้จุด เนี่ย นะครับเราก็จะเก็บไปจุดที่บ้านนะกันนะครับเพราะว่าคนเยอะมากครับเจอกันครับคลิปหน้ากดไลค์กด Subscribe ด้วยครับไม่รู้ว่าคลิปนี้จะดีหรือเปล่า อะไรก็ต้องดูไปก่อนนะครับ
เวสสะพุทธะเวสสะพุทธะนะโมพุทธายะนะ
เดี๋ยวคลิปหน้าไปบึงสีไฟนี่บึงสีไฟไหม
เจอกันครับบึงสีไฟ
มะปะทานิมิติปิโนโมพุทโธ
ไม่มีอะไรนะ ไปจะนั่งเล่นเฉยๆโอเคนะครับเจอกันบึงสีไฟแล้วกันครับคลิปหน้าไป
สิทธิกิจจังอรหังพุทโธนะมะอาอุภามาจหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ